อ๋อ มันมาทางนี้แล้ว
เอาละเจ้านี่นะ ฉันจะจัดการมันเอง เฮ้ยจ้า อ๋อ กะไว้แล้วเชียว การโจมตีธรรมดาธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้อย่างแน่นอน
อ๋อมันเหยียบทีเดียวถึงกับพื้นแตกเลยเหรอเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ย
จ้า จ้า
เฮ้ย
จ้าจ้าจ้าฮ่า ก็พอได้
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่ามันยังไม่ตาย พวกเรารีบถอยก่อนแล้ว เฮ้ออย่ามาโกหกซะให้ยากเลยไปกันเถอะพวกเรา
ไม่นะ อย่าเข้าไป มันกำลังจะระเบิดตัวเอง
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ย
โดยคนอื่นๆล่ะ หายไปไหนหมดล่ะ อ๋อ
ไง ข้างหน้านายนะ คือรอยแยกของเมืองคุนหลุน หลังจากการแตกสลายของเมืองคุนหลุนครั้งล่าสุด พลังวิญญาณก็กระจัดกระจายไปทั่วจักรวาล
ซูฮาน เสี่ยวยุนและคนอื่นๆหายไปไหนแล้วล่ะ
ฉันเองก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าพวกเขานะ ยังไม่เป็นไร
อืม
รอยแยกของเมืองคุนหลุน เป็นโอกาสดีของนายแล้วนะ ซูฮาน
รอยแยกอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอกาสของเรามาแล้ว เอาล่ะทุกคนฟังฉันนะ นี่คือรอยแยกของเมืองคุนหลุน และนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคน
อืม
อืม ว้าว เอาไงดีพวกเราจะไปต่อไหม ก็อยากไปต่ออยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้กำลังติดมังงะอยู่สิ มังงะเรื่องอะไรวะ ก็เทพราชาแห่งยุคสมัยไง ช่องอ่านมังงะมันๆนะ เออเนี่ยซูฮาน
อ๋อ ว่าไง
คือว่าพวกเราไม่อยากจะไปต่อแล้วล่ะ
ก็ตามใจ ยังไงก็ขากลับนะ ก็ระวังระวังกันด้วยนะ ถ้างั้นพวกเราก็ไปกันต่อเถอะนะ
อืม